โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Last Pirates ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนวิธีทำผลน้ำแข็งตื่นพร้อมรีวิว skill ผลน้ำแข็งตื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมพร้อมไปดูแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะทั้งน้องพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย Let's go
ร้าน Nekobux shop ยังมีบริการกดผล rate คุ้มๆ และกด gamepass map ต่างๆ ทั้ง map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ
ครับทุกคนขั้นตอนแรกในการทำผลน้ำแข็งตื่นนะครับ ทุกคน ทุกคนต้องมี orb น้ำแข็งสองอันนะครับอันแรกกับอันที่สองมันจะมีแบ่งกันเป็นสองอย่างนะครับ ทุกคนมันจะมี orb น้ำแข็งเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้หน้าจอนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมไอ orb น้ำแข็งมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะ drop จากบอสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนะครับ จะ drop จากบอสตัวนี้นะครับ ทุกคนบอสมันจะเกิดพร้อมกับโรงงานนะครับหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะบอสมันน่าจะเกิดพร้อมไอโรงงานนะทุกคนโอกาสนี่พี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าโอกาส drop มันเท่าไหร่แต่ ออกโคตรยากอ่ะท่านผู้ชมพี่ตีมาสิบกว่าตัวแล้วมันยังไม่ออกเลยอ่ะทุกคนแบบโคตรยากของโคตรยากนะครับแรกนะสมมุตินะถ้าท่านผู้ชมมีแบบไอ orb น้ำแข็งสองอันแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนมาเกาะใหม่นะครับเกาะชาบันดี้นะทุกคนแล้วให้ทุกคนเดินมาตามพี่เลยนะครับครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะเห็นไอ้ตรงต้นไม้ตรงต้นนั้นใช่ไหมให้ทุกคนกระโดดขึ้นไปเลยนะครับท่านผู้ชม กระโดดขึ้นไปเลยนะครับเออและอีกอย่างนะทุกคนทุกคนต้องมีผลน้ำแข็งก่อนนะครับทุกคนค่อยมาทำได้นะต้องเราต้องกินผลน้ำแข็งนะไม่ใช่แบบมีนะเราต้องกินผลน้ำแข็งเลยนะครับแล้วก็มี orb น้ำแข็งสองอันนะ เห็นไหมทุกคนมาข้างบนแล้วทุกคนจะเห็นไอ้ประตูตรงเนี้ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะมีไอ้น้ำแข็งออกมาเนี่ยให้ทุกคนใช้โซ warp เข้าไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ นี้ครับพอเรา warp เข้าไปเราจะเจอไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ Among Us อ่ะ Among Us น้ำแข็ง มันต้องมี orb น้ำแข็งนะครับสองอันอันหนึ่งกับอันที่สองแล้วก็เวลสามพันบวกแล้วก็ ค่าหัวอีกห้าแสนนะครับทุกคนเราถึงจะทำได้นะแล้วก็มากดคุยกับมันแล้วครับมันก็จะ รีตายให้มันก็จะเป็นน้ำแข็งตื่นเลยครับท่านผู้ชม มาครับทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิว skill ของผลน้ำแข็งตื่นเลยนะครับทุกคน skill แรกก็ใช้หนึ่ง mastery นะทุกคนเออมันก็เหมือนกันเหมือนกับผลน้ำแข็งที่ยังไม่ตื่นนะทุกคนมาครับ skill แรกก็เวลาเราแบบกดเข้าไปมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ skill แรกนะท่านผู้ชม เป็นไอ้ลูกเตะน้ำแข็งอะไม่ใช่ลูกเตะจะเป็นพื้นน้ำแข็งแล้วมันก็จะมีเนี่ยแค่แบบ อ่าไอ้ตรงผลน้ำแข็งยังไม่ตื่นมันจะเล็กๆใช่ไหมแต่คนแต่ไอ้ผลน้ำแข็งตื่นอันนี้มันจะใหญ่นะวงมันจะกว้างขึ้นนะทุกคนมาครับทุกคนมาที่ skill ที่สองเป็น skill X นะทุกคน skill X นี่ก็จะเป็นแบบอ่าเป็นพื้นน้ำแข็งไงทุกคนเนี่ยเวลาเรากดค้างแล้วปึ้ม มันวงมันก็ใหญ่โคตรใหญ่กว้างขึ้นด้วยนะทุกคน damage ก็ สองพันบวกบวกนะครับท่านผู้ชม เนี่ย damage มันจะคล้ายๆกับ skill แรกนะครับคือน้องคนนี้อัพผลตันนะครับน้องคนนี้อัพผลตันนะทุกคน อัพอัพเอ่ออัพผลตันนะสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยนะครับมาครับทุกคนมา รีวิว skill ที่สามกันเลยนะครับท่านผู้ชม skill ที่สามก็จะเป็น skill บินนะครับ ไอผลน้ำแข็งยังไม่ตื่นอ่ะมันจะเป็น skill ไอสเก็ตบอร์ดใช่ไหมมันจะเป็นสเก็ตอ่ะ แต่ไอ skill นี้มันจะเป็นบินได้นะครับปุ๊บ เออ skill นี้ก็มีข้อดีนะทุกคนไอ skill นี้คล้ายๆไอผลแมกมาเลยนะครับ เวลาแบบเราไปชนใช่ไหมทุกคนมันก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะท่านผู้ชมนี่นะครับเวลาเราแบบไปชนปุ๊บเนี่ย มันจะสร้างความเสียหายนะทุกคนไอ skill เนี่ยมันสร้างความเสียหายนะครับ มาครับท่านผู้ชมมาต่อที่ skill สุดท้ายกันเลยนะครับท่านผู้ชมไอ skill สุดท้ายนี่ก็ damage ก็แรงใช้ได้นะครับท่านผู้ชม มันคล้ายๆกับไอ skill ผลน้ำแข็งยังไม่ตื่น คือทุก skill มันคล้ายๆกันหมดนะครับแค่เปลี่ยนอะไร นิดหน่อยเองนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นไอ skill V เนี่ยมันจะเป็นแบบปล่อยนกไปแล้วมันก็แช่แข็งแต่อันนี้มันจะปล่อยมังกรไปนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเวลาเราพี่กดค้างมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เวลาเราแบบปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ damage ก็สองพันสี่นะทุกคน ถามว่าแรงไหมก็เอ่อระยะปานกลางอ่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าปานกลางก็ ยังไงอ่ะถือว่าแบบได้นะทุกคน damage ก็ได้ดีอยู่นะทุกคนเนี่ย damage สองพันเกือบทุก skill เลยอะครับท่านผู้ชม damage สองพันเกือบทุก skill เลยนะ ไม่เหมือน skill นี้มันสร้างความเสียหายไม่ได้ใช่ไหมอะหรือสร้างความเสียหายได้ปะ ไม่นึกเอาใหม่ใหม่ อ๋อสร้างได้สร้างสร้างความเสียหายได้ skill เนี่ย เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย